โบว์ เมลดาใกล้จะไปเรียนต่อแล้ว รู้ว่าอาเล็กไม่อยากให้ไป แต่อยากต่อยอดเรื่องภาษา หลังจากที่โบว์ เมลดาได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแผนจะไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาสองเดือน งานนี้ทำเอาแฟนหนุ่มอย่างอาเล็ก ธีรเดชถึงกับใจหาย เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่เจอหน้ากันเกือบทุกวัน แต่พอไม่เจอกันก็รู้สึกเป็นห่วงมาก ล่าสุดได้เจอโบมาร่วมงานเปิดตัว Oppo Reno สิบสี่ เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้และเรื่องที่คนแซวถึงแหวนเพชรที่ขอยืมใหม่ดาวิกามาลองใส่ ซึ่งโบบอกว่าเวลาสองเดือนที่จะไปเรียนที่อังกฤษมันเร็วมาก ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยก็ครบสองเดือนแล้ว ซึ่งเราวางแผนไว้ว่าจะเรียนทุกวันและเรียนทั้งวัน ถึงแม้พี่อาเล็กไม่อยากให้ไปแต่เขาก็เข้าใจว่าเราไปเพราะอะไร และเรื่องของภาษามันก็ได้ต่อยอดเราด้วย เราเป็นคนชอบพูดชอบคุย ที่พี่อาเล็กเขาเป็นห่วงมากๆที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียวก็เพราะว่าที่ผ่านมาโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลย อยู่กับคุณแม่ตลอดและไม่เคยห่างแม่จะไปไหนแม่ก็ไปด้วย นอนกับแม่มีคนอยู่ด้วยตลอดไม่เคยกินข้าวคนเดียว และเวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวแล้วจะร้องไห้อยากจะไปกินด้วย ส่วนเรื่องการกินที่อาเล็กเคยให้สัมภาษณ์ว่าโบเป็นคนที่กินอะไรก็ได้จริงๆ ซึ่งโบบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะเป็นคนที่สามารถหาได้ว่าในนั้นทำอะไรได้บ้าง ไปไหนก็ได้แค่ได้อยู่กับพี่เขา แต่คิดแล้วผู้หญิงคำว่าอะไรก็ได้ในพาร์ทของโบค่อนข้างเป็นแบบคนรู้ว่าตัวเองชอบแบบไหน แต่ถ้าวันนี้ไม่อยากกินจริงๆ เราก็ตอบเป็นคนคิด ไม่งั้นจะลำบากทั้งคู่ แต่ก็ยังอีกหลายปีไม่รีบแต่ง เพราะปีนี้เพิ่งอายุ ยี่สิบเก้า ยังไม่เข้าเลขสาม ไว้เลขสามค่อยคิด ยังไม่รีบ สามสิบห้า สามสิบหก ค่อยว่ากัน
ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ